นะฮะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับผมไม่มีคลิปลงนะก็เลย มาบอกวิธีการซื้อแอปนะครับผมไม่สามารถเอาภาพมาให้ดูได้นะเนื่องจากผมทำไปแล้วนะครับผม ซึ่งผมจะมาอธิบายเป็นคำพูดนะซึ่งผมก็ไปมันง่ายมากเว้ยผมทำง่ายมากคือผมซื้อผ่านระบบ AIS นะฮะ AIS เนี่ยใช้ AIS เนี่ยได้ทุกชนิดทุกยี่ห้อนะครับผมAIS เนี่ยใช้ได้เฉพาะ AIS นะครับผมต้องเป็น 3G นะฮะหรือไม่ก็ 4G นะครับผม นะต้องใช้ระบบของ AIS นะครับผม AIS นะแล้วก็ใส่ซิมนะครับผม ใส่ซิมนะต้องเป็นระบบที่ใส่ซิมเท่านั้นส่วนพวกที่ใส่ซิมไม่ได้ก็อดไปนะฮะ โอเคต้องเป็นระบบใส่ซิมนะฮะ แล้วก็ต้องเป็น AIS นะผม 3G 4G ใช้ได้หมดนะผมขอให้มัน G ขอให้มันมีตัว G ก็พอนะครับผม 3G 4G ใช้ได้หมดเลยนะ ก็เมื่อใส่ซิมมาปุ๊บ เนี่ยระบบก็จะทำงานนะครับผมระบบเนี่ยก็จะทำงานของมันไปนะใส่ซิมปุ๊บเนี่ยก็มาที่ตรงนี้ครับผม นี่มาที่บัญชีนะฮะ แล้วก็เพิ่ม นี่วิธีการชำระเงินใหม่นะก็กดไปนะครับผม วิธีการชำระเงินนะฮะ รอแป๊บหนึ่งครับผม เนี่ยครับผมเรียกเก็บเงินผ่านระบบ AIS นะครับผมก็กดไปนะเมื่อกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกมานะฮะว่าให้ใส่ชื่อใส่อะไรพวกนี้ก็ใส่ไปนะ แล้วก็มีให้กรอกนะครับผมที่อยู่ กับเลขอะไรวะ เลขที่เลขรหัสไปรษณีย์ครับผมซึ่งไอ้เลขรหัสไปรษณีย์กับที่อยู่นี่คือสำคัญมากนะควรกรอกที่อยู่จริงนะฮะ ส่วนเช่นวิธีการหาเลขที่อยู่ไปรษณีย์เนี่ยเช่นคุณอยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่จังหวัดนี้อำเภอนี้ก็ไปพิมพ์ใน Google นะครับผมแล้วก็พิมพ์เลขท้ายด้วยรหัสไปรษณีย์ หาเอาใน Google นะครับผมแล้วก็เอามาใส่นะสำหรับคนที่ไม่รู้รหัสไปรษณีย์นะฮะ ก็เมื่อพิมพ์ชื่อปุ๊บรหัสไปรษณีย์ แล้วก็ที่อยู่อะไรให้ครบเนี่ยนะฮะมันก็จะ ผ่านนะฮะแล้วก็ใส่ยืนยันอีเมลนะฮะแล้วก็แค่นี้แหละคุณก็จะซื้อ แอปซื้ออะไรเนี่ยผ่านระบบ AIS ได้นะครับผม ก็ระบบมันง่ายมากนะซึ่งไอ AIS เนี่ยคือแบบขอให้มีเงินอยู่ในซิมนะฮะมีเงินอยู่ในซิมนะผมไม่เสียค่าธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ถ้าเกิดมีเงินอยู่ในซิมเนี่ยเช่นคุณมีอยู่200บาทเนี่ยคุณซื้อแอป200บาทก็ซื้อได้เลยนะฮะ โอเคขอให้มีเงินอยู่ในซิมก็พอนะครับผมใช้เน็ตใช้อะไรโหลดก็ได้นะครับผม จะใช้ Wi-Fi ใช้เน็ตซิมใช้เน็ตอะไรก็ได้นะขอให้มีเงินอยู่ในซิมนะก็พอนะ ต้องเป็นซิม AIS นะครับผม 3G 4G ก็ได้นะฮะ โอเคแค่นี้แหละนะครับผมก็มาบอกแค่นี้แหละนะฮะขอโทษที่ผมไม่สามารถเอาภาพมาให้ดูได้นะผมเนื่องจาก เนื่องจากผมสมัครไปแล้วนะครับผมก็ไม่อยากสมัครใหม่อีกรอบนะครับผม โอเค ก็มีแค่นี้แหละนะครับผมก็อย่างเช่นผมบอกอีกรอบนะ ต้องใช้ระบบของ AIS นะครับผม AIS นะใช้ซิม AIS นะครับผมใช้ซิม AIS อะไรก็ได้นะฮะขอให้เป็น 3G หรือ 4G ก็ได้นะครับผมขอให้เป็นซิม AIS อ่ะ นะเมื่อใส่ปุ๊บไปที่ บัญชีครับผม เพิ่มบัญชีใหม่ เลือกเพิ่มระบบซิม 3G หรือ 4G เนี่ยก็เพิ่ม AIS อ่ะก็กดไปนะครับผมแล้วก็พิมพ์ชื่อพิมพ์ที่อยู่ นะฮะ โอเคแล้วก็รหัสไปรษณีย์ที่อยู่นะผมไอ้รหัสไปรษณีย์กับที่อยู่ชื่อเนี่ยไอ้สามสิ่งเนี่ยสำคัญมากครับผมควรใส่ชื่อจริงอะไรจริงไปหมดนะ โอเคก็มีแค่นี้แหละฮะแล้วก็กดตกลงแล้วก็มีให้ยืนยันอีเมลก็ยืนยันไปนะฮะ โอเคยืนยันอีเมลก็คือใส่รหัสของอีเมลเราอ่ะ แค่นี้แหละนะครับผมก็คุณก็จะซื้อแอปได้นะฮะ เนี่ยผมก็ซื้อแอปแล้วนะครับผมซื้อไป2แอปนะแอปอะไรว่า นี่บัญชีสิ่งที่อยากได้แลกแอปบัญชีนะ ประวัติการสั่งซื้อ นี่ผมซื้อไป2แอปนะฮะ โอเคนี่ฮะ นี่ผมที่ลดเหลือ10 บาทนะฮะกับNDS นะราคาเกือบ200 บาทนะครับผมก็ซื้อไป2แอปนะฮะ โอเคก็ ซึ่งไอเนี่ย มันไม่ใช่แค่ซื้อแอปได้อย่างเดียวนะมันสามารถที่จะเติมเพื่อซื้อของซื้อไอเทมในเกมได้ด้วยนะครับผมใช้เงินจริงอ่ะใช้ได้เหมือนกันนะครับผม นี่แหละคือข้อดีของ AIS นะฮะ ซึ่ง True มันทำไม่ได้นะ <laughs> ไอพวกใช้ True อดไป โอเคนะ โอเคนะผมว่าอดแล้วโอเคครับผมว่าพอกันแค่นี้ดีกว่านะครับผมโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมโอเคบายครับผม แม่งพูดกับดีเจ